ผู้หญิงจะรู้ได้ไงครับว่าฐานะดีหรือไม่ดี VI บางคนพอร์ต 7 หลัก 8 หลัก 9 หลักใส่โปโลเกงยีนรถเก่าแล้วผู้หญิงแยกยังไงครับครูตี มันมีวิธีการแสดงศักยภาพไปครูติจะเรียกในคอร์สนะหรือในหน้าช่องเนี่ยคือเรียกว่าเป็นเทคนิคความบังเอิญนะ แสดงแบบ ไม่คุณค่าต่ำครูติยกตัวอย่างเช่นดูนะ VI ที่ลงทุน ทรัพยากรตัวเองอยู่ในไม่ใช่ธุรกิจแต่เป็นในหุ้นในพอร์ตในอะไรเงี้ยแบบมองไม่เห็น แต่มันสามารถออกมาด้วยอะไรรู้ปะความมั่นใจมั่นหน้า หรือในงานสัมมนาที่เราไปหรือไลฟ์สไตล์ที่เราใช้ get ตรงนี้ปะและบางอย่าง เราก็ต้องแสดงมันออกมาได้สมมุตินะ7หลักก็สักหลักล้านสมมติถ้ามีในพอร์ตสัก 4-5 ล้าน โอ้ยก็ยังถือว่าน้อยไปเอาสัก 4-5 ล้านนี่แหละก็ปันผลออกมาสักเท่าไหร่ดีวะ เดือนหนึ่งสัก 2-3 หมื่นเป็นไปได้อยู่แล้วนะ4 ล้าน 5 ล้านปันผลมาสัก 2-3 หมื่นเป็นไปได้ 2-3 หมื่นตรงนั้นเราแบ่งครึ่งหนึ่งลงทุนต่อเหมือนเดิมเพราะเราเป็น VI อีกครึ่งหนึ่งเรามาเป็นไลฟ์สไตล์ได้ไหมบวกกับการทำงานของเรา เข้ามามันทำให้เราบวมกว่าพนักงานปกติเราเป็นพนักงานเดือนละ 30,000 แต่เรามีอีก 15,000 บาทบวกเข้ามา extra เราเจ๋งกว่าพวก 30,000ยังเราเจ๋งกว่าแล้ว แล้วรถที่เราใส่ไอ้รถที่เรา ใช้ ใส่โปโลใส่เสื้ออะไรเงี้ยอาจจะเก่าๆเพราะว่าเราจะเน้นแบบคุณค่าสูงสุดกูใช้งานได้กูใช้ต่อไป เราสามารถแสดงออกทางอย่างอื่นได้เช่น เรามีโรเล็กซ์ที่ราคาไม่ร่วง เราใช้ไลฟ์สไตล์พอผู้หญิงเข้ามาปุ๊บเราสามารถบอกได้ไหมว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างกองทุนเราไม่ได้ลงทุนไหมอะไรไหมเงี้ยเราก็ค่อยๆฟังเราเปิด TikTok เปิด YouTube ในระหว่างที่ขับรถไปด้วยกันผู้หญิงเห็นไหมว่าเราฟังเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนบ้างอะไรบ้างบางครั้งก็ฟังเพลงไร้สาระบางครั้งก็ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเราค่อยๆสอดแทรกตรงนี้เข้าไปได้ไหม นี่คือการโชว์แบบ บังเอิญบังเอิญและในบางครั้งนะ เราอาจจำเป็นต้องเปลี่ยนทรัพยากรในพอร์ตบางอย่าง มาเป็นตัวเราบ้าง เพราะอะไรรู้ปะ ถ้าเราจะเน้นแต่ VI แล้วดึงดูดผู้หญิงอย่างนั้นอย่างเดียวเราจะดึงดูดผู้หญิงอะไร พูดตรงๆนะฟันธงนะผู้หญิงที่ไม่สวยผู้หญิงที่ประหยัด แล้วผู้หญิงที่ประหยัดมันก็จะไม่สวยอยู่แล้วคือไม่เอาแบบว่ายีนดีมานะเพราะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ศัลยกรรมไม่ได้เข้าคลินิกไม่ฉีดโบท็อกซ์ไม่อะไรเพราะพวกนั้นไม่เกี่ยมเป็นกับกูเลยกูต้องลงทุนกูต้องประหยัด ผู้หญิงพวกนั้นเราเอาไม่เอา เราเอาผู้หญิงแบบไหนยกเว้น VI บางคนหลายๆคนนะ VI เจ๋งๆเทพๆดูเขาเลือกเมียแต่ละคนเลือกผู้หญิงแต่ละคน เอาสวยเอาฮอตเอานมใหญ่ตูดใหญ่ไม่ใช่เอารายได้ดี เอาอาชีพที่กู้แล้วดอกเบี้ยต่ำ หมอ ราชการ แต่สังเกตดีๆ VI เลือกกันแบบนี้แต่ในกรณีที่เรา ถามมาเนี่ย เรากำลังถามในฐานะ VI ที่อยากได้เมียสวยเมียฮอตถูกปะ งั้นเปลี่ยนใหม่เมียสวยเมียฮอตอยากได้อะไร อยากนั่งรถที่ดูดีเอา BM Benz พอมีปัญญาเปล่า มีไปเอาออกมาในเมื่อเรา VI ถ้าพอร์ตเราแค่3ล้านเรายังซื้อ BM ไม่ได้ งั้นไปขยายพอร์ตอีกสัก5ปี10ปี15ล้าน20ล้าน ซื้อ BM กับ Benz มาขับง่ายๆได้อย่างรุ่นล่างๆก่อนเอารุ่นอะไรนะ First อะ First List อะเรียกว่าอะไรสไตล์สักอย่าง New Style ไม่รู้ที่แบบเป็นคนใหม่ที่เพิ่ง New Rich ก็จะซื้ออะไรประมาณนี้ เห็นไหมขยายไปถึงตรงนั้นเราออกมาเป็นเบนซ์สักคันหนึ่ง หรือออกมาเป็นทาวน์เฮาส์สักอันหนึ่งที่ไม่ได้ผ่อนแล้ว หรือแม้แต่ ก็ถ้าฉัน VI คำนวณออกมาแล้วบางทีการเช่าอาจจะถูกการผ่อนเองก็ได้ เห็นไหมนี่คือการโชว์แบบบังเอิญทั้งสิ้นถ้าพอร์ต3ล้านไม่พอไปปั้นเป็น15ล้านแล้วค่อยมาโชว์ ตอนนั้นเราอาจจะใช้สมมติถ้าเราถามอายุ35ปั้นอีก15ปีอายุ50ค่อยมาแสดงศักยภาพตอนนั้นก็ได้เช่นกัน นี่คือการที่ถ้าเราอยากจะเป็น VI เราเลือกเมียสวยๆเด้งๆจากตัวเองแบบกูเป็น VI เหมือนกัน พอร์ตกู15ล้าน20ล้านแต่กูไปนั่งสัมมนากับพวกพอร์ตพันล้านเมียกูเด้งสุด แล้วประเด็นคือ ผู้ชายพวกนั้นมันรวยกว่าเราจริงนะแต่มันไม่กล้า take เมียเราหรอกเพราะมันรู้ว่ามันจะต้องจ่ายอะไรบ้างสุดท้ายเราได้เมียสวยอยู่ในวงการนั้นแล้วไม่มีใครแย่งเราด้วย get ปะนี่คือการ cross วงการแต่ละอันสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อกรณีเคสประมาณนี้นะ ถ้าพวกที่มันมีทรัพย์สินหลักล้านถ้าเรามีหลักล้านขึ้นไปนะหรือผ่านเขาเรียกไงนะผ่านความสัมพันธ์มาระดับหนึ่งอันเนี้ยแนะนำเลยไม่แนะนำอ่ะครูติสั่งเลยว่าไปลงแมนสโนว่าแมนซัมไม่พอแมนซัมเป็นพื้นฐาน ไปถึง advance แต่ว่าถ้าเป็นแมนสโนว่านี่คือเข้า advance ไปเลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 9,900 บาท ไปรู้วิธีเดินเกมการสร้างเส้นทางตัวเองก่อน เรารู้ว่าต้องเข้มแข็งแค่ไหนในการจะเดินไปถึงฝั่งฝันโดยที่บางอย่างเราต้องสละออกไปถ้าใครเป็น VI จะรู้เลยว่าเราต้องสละอะไรเยอะมากเพื่อให้พอร์ตกูไปถึงอย่างที่กูต้องการได้เป้าหมายที่กูต้องการมา แต่บางทีหลายคนนะพอเจอผู้หญิงแม่ออกนอกเส้นทางหมดตัวกันไปเยอะ ก็ ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดด้านบนโปรไฟล์ครูติและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแมนสโนวาโอนชำระ 9,900 บาทเข้าเรียนทันทีสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุยกันต่อไป